ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามนัดอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรแคปิตอลยูไนเต็ดในลีกท้องถิ่นแถบนครหลวงของแคนาดา ซึ่งเป็นนัดแรกที่ได้ลงสนามกับทีมต่างชาติ หลังจากเดินทางถึงกรุงออตตาวาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อเตรียมตัวเข้าแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2015 ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แม้จะเสียเปรียบในด้านรูปร่าง แต่ก็เป็นฝ่ายทำเกมบุก เอาชนะทีมชั้นนำของลีกแคนาดาไปได้ 4-0 ธนัฐถาชาวงศ์ศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่เล่นลีกอาชีพในสวีเดนทำผลงานได้ดีในนัดนี้ด้วยการทำ2ประตูในนาทีที่ 11 และ 17 ตั้งแต่ครึ่งแรก ก่อนที่อลิสารักพินิจจะทำประตูเพิ่มในนาทีที่ 64 ปิดท้ายด้วยวิไลพรบุตรด้วงนาทีที่ 88
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะคะ เพราะว่าเราได้เล่นกับทีมหญิงด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำให้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศในการฝึกซ้อม ได้เป็นการลงเกมก่อนที่เราจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ไม่สามารถวัดได้เพราะว่าเกมที่เราจะไปเจอในฟุตบอลโลก เป็นเกมที่แข็งแกร่งกว่านี้มากนะคะ เพราะว่า ทีมที่เราเจอเนี่ยเป็นทีมอันดับ1อันดับ2หรือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทั้งนอร์เวย์หรือว่าเยอรมันนะคะรวมทั้งไอวอรี่โคสต์ก็ถือว่าเป็นทีมที่ชั้นนำของโลกด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น มันวัดไม่ได้เพราะว่า ในเกมในระดับโลกทุกคนย่อมต้องเตรียมตัวมาดีนะคะ
ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องในครั้งนี้นอกจากจะมีกองเชียร์ของแฟนบอลท้องถิ่นแล้ว ยังมีแฟนฟุตบอลชาวไทยในแคนาดามาร่วมให้กำลังใจด้วย พวกเขาบอกว่าชาวไทยทั่วแคนาดาต่างตื่นเต้นที่จะได้มีโอกาสเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้ และจะเดินทางไปให้กำลังใจในสนามด้วยอย่างแน่นอนครับ
อยากให้เราชนะไปให้กำลังใจทีมของเราค่ะ ว่าคนอยู่ที่แคนาดาก็มาให้กำลังใจนักเตะไทยของเรา
โหได้เอาธงไทยมาโบกที่ต่างประเทศนี่ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ <laughs> เย้
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกันค่ะแบบกริ้งกรางกันอยู่แบบ ตื่นเต้นมากแล้วทุกคนก็ซื้อตั๋ว ทั้ง2วันคือวันที่7ที่จะถึงนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่11ค่ะเกมอีก
อย่าว่าแต่คนที่ออตตาวาเลย ซึ่งก็มาซื้อตั๋วกันมากมายนะครับ พี่น้องที่โทรอนโตผมเพิ่งไปที่นั่นมา เขาก็ มากันร่วม100กว่าคนนะครับ แล้วก็เหมา รถเมล์นะรถทัวร์ขับมากันนะฮะก็จะมาเชียร์เต็มที่เลยวันเปิดสนาม
การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ทีมไทยอยู่ในสาย B ร่วมกับทีมชาติเยอรมนี นอร์เวย์ และไอวอรี่โคสต์โดยจะลงแข่งขันนัดแรกพบกับทีมชาตินอร์เวย์ในวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายน เวลาที่แคนาดาประมาณ 13 นาฬิกาหรือราวๆเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยครับ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงออตตาวา ประเทศแคนาดาครับ